ไหนขอเสียง เอฟ ซี ดังๆหน่อยเลย
เฮ้ย อย่ามั่งรถแทนถู เออเอาเงียบก่อนเงียบ
ขออภัยด้วยโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใส่เข็ม ทำไม ทำไมแฟนคุณใส่เข็มขัดสวยจังอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนเกี่ยวกับอะไร
ทำไมแฟนคุณใส่เข็มขัด
จันทร์ครับ
เกิดวันจันทร์ เกิดวันจันทร์
ครับ
ตามตำราบอกว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์
ครับ
จะพิชิตหัวใจสาวๆทั้งโลก ทวยเทพทวยเทพท่านให้โชค สาวๆทั้งโลกจะเป็นของของนุกคงเลียวอ่ะ
เอาเถอะ
อ่ะแล้วแล้วแล้ว แล้ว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 หรือเป็นใครอ่ะ
ครับ
หรือเป็นใครอ่ะ
แฟนผมครับ
อัปปะฮะ
แฟนผมครับ
เป็นเป็นเป็นเพื่อนเพื่อน
กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นแฟนถ้าหากว่าถูกใจส่งเสียงกรี๊ดดังๆเลย นี่
ครับผม
ถ้าหากกล้าพูดอย่างนี้
ครับ
ดูตามโหราชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ดแล้ว แม่ ดาวทุกดวงมันมารวมกันถ้าอย่างนี้นะ ถูกใจ เอฟ ซี แน่นอนไหนไหนไหนพิสูจน์ว่ารักจริงหรือเปล่า
เอาเถอะ <laughs> ยัง
เอาอย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้ทั้งคุงนุก
ครับ
และก็คุงปาย
ครับ
เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองเนี่ยเขาบอกเลยนะก็ว่า
ครับ
จะครองบ้านครองเมืองมีลูกมีหลัง เต็มบ้านเต็มเมืองส่งเสียงละ
จริงๆเหรอพ่อหมอ
จริงๆสิลาดีเลยนี่ตัวเลข